กำเนิดเทพเจ้าเหนือยุทธ ตอนที่ 7 เสียงฝีเท้าเดินผ่านโพรงหญ้าออกมาก่อนจะปรากฏชายหนุ่มรูปร่างองอาจหน้าตาคมเข้มผู้หนึ่ง ในที่สุดหยางอี้ก็มาถึงจุดหมายแรกของเขา ถึงเสียที เมืองพยัคฆ์เมฆาพิสุทธิ์ หยางอี้เร่งเดินไปเบื้องหน้ารอบด้านก็มีผู้คนเดินเข้าออกกันอย่างพลุกพล่านเหล่าพ่อค้าแม่ค้าก็ต่างยืนรอต่อแถวเพื่อรอผ่านด่านตรวจเข้าเมืองตามธรรมเนียมปฏิบัติ ใช้เวลารอไม่นานก็มาถึง หยางอี้มองไปยังด้านหน้าประตูเมืองที่มีชายวัยกลางคนแต่งชุดทหารนั่งประจำจุดตรวจอยู่ก่อนที่จะเดินย่างก้าวเข้าไป เจ้าชื่ออะไร มาจากไหนและมาเพื่อทำอะไรที่เมืองแห่งนี้เฮ้อ สวัสดีพี่ชาย ข้าน้อยนามว่าหยางอี้เดินทางมาจากเมืองทาราสวรรค์เพื่อจะไปยังเมืองหลวงน่ะ หัวหน้าทหารยามหัวเราะเสียงดังก่อนที่มันจะเหลือบมองไปเห็นแหวนมิติที่มือของหยางอี้ซึ่งทำให้ดวงตาของมันนั้นหรี่เล็กลง อีกทั้งการแต่งตัวของหยางอี้นั้นก็ยังดูเป็นลูกคนรวยเสียด้วย <laughs> เด็กน้อยเช่นเจ้า จะเดินทางไปยังเมืองหลวงโดยตัวคนเดียวอย่างนั้นหรือ จงบอกความจริงมาอย่าได้มาเล่นลิ้นกับข้า <laughs> เมื่อเห็นท่าทีของหัวหน้าทหารยามหยางอี้ก็พลันขมวดคิ้วก่อนที่จะเอ่ยถามด้วยท่าทีที่ต่างจากเดิม ที่ข้าได้กล่าวไปนั้นเป็นความจริง เหตุใดเจ้าจึงหาว่าข้านั้นโกหก บัดซบเจ้าเด็กนี่หากเจ้ายังปากแข็งข้าจะส่งเจ้าเข้าคุกซะ <laughs> ด้วยวาจาที่หยางอี้กล่าวออกมานั้นทำให้ทหารยามรู้สึกโกรธเป็นอย่างมากตัวมันนั้นมีแต่คนเคารพเพราะการจะผ่านเข้าเมืองนั้นทุกคนจะต้องก้มหัวให้มัน ดังนั้นมันจึงใช้อำนาจของมันรีดไถ่ผู้คนที่ต้องการจะเข้าเมืองอยู่เป็นประจำ <laughs> เจ้าต้องการจะขู่ข้า ข้าไม่ได้ทำอะไรผิดเหตุใดข้าจะต้องเข้าคุก หยางอี้กล่าวออกมาด้วยท่าทีเย็นชาสายตาของเขาแปลเปลี่ยนไปเล็กน้อยในขณะที่จ้องมองไปยังชายในชุดทหารเบื้องหน้า เจ้าเด็กอวดดีนี่ เดิมทีข้าเพียงจะรีดไถมันเล็กน้อย แต่ในเมื่อมันอยากลองดีกับข้า ดี ที่ประตูเมืองแห่งนี้ข้าคืออำนาจสูงสุด ทุกอย่างถูกตัดสินโดยข้า ทหาร จับมัน ทหารยามนับ10 คนเริ่มวิ่งเข้าไปรุมล้อมหยางอี้เป็นเหตุให้ผู้คนเข้ามามุงดูกันเป็นจำนวนมาก เป็นเพียงทหารเฝ้าประตูแต่กลับใช้อำนาจขู่เข็นประชาชนหากเจ้าเมืองแห่งนี้รู้เข้า ข้าสงสัยเสียจริง ว่ามันจะเป็นอย่างไร หยางอี้ยกยิ้มและกล่าวออกมาเสียงดังแน่นอนว่าเขาไม่ได้มีความเกรงกลัวเลยแม้แต่น้อยอย่าลืมว่าสถานะของเขาตอนนี้เป็นเช่นไร ถึงแม้ว่าเขาจะหมกตัวอยู่ในจวนมาหลายปีแต่นั้นก็ไม่ได้หมายความว่าศักดิ์ศรีของเขาจะหายไป เจ้าเด็กนี่ ถ้าหากข้าปล่อยให้มันรอดไปได้ ข้าจะต้องเดือดร้อนเป็นแน่ สามหาว เจ้าเป็นใครจึงได้มากล้ากล่าววาจาโอหังเช่นนี้ ทหารจับมัน ทันทีที่คำสั่งออกมา เหล่าทหารนับ10คนก็ต่างพุ่งเข้าไปจับกุมหยางอี้ในทันที อย่างไรก็ตาม เรื่องมันมิได้ง่ายดายเช่นนั้น ปัง เพียงไม่นาน เหล่าทหารยามก็ต่างนอนร้องโอดโอยกันเป็นแถว ใบหน้าของหัวหน้าทหารยามในตอนนี้ก็พลันซีดเผือด ก่อนที่จะเริ่มเกิดการบิดเบี้ยว ตัวมันเองเป็นผู้ฝึกยุทธจึงมองออกว่าหยางอีนั้นอยู่ในระดับก่อกำเนิดลมปราณ และด้วยอายุเพียงเท่านี้ เขาจะต้องเป็นคุณชายมาจากตระกูลใหญ่อย่างแน่นอน แต่ในตอนนี้ผู้คนต่างกำลังดูอยู่เป็นมากมาย หากมันยอมอ่อนข้อให้กับหยางอี้ จะทำให้มันสูญเสียอำนาจไป และนั่นจะเป็นการตัดหนทางหากินของมัน เจ้าเด็กอวดดี บังอาจมาทำร้ายทหาร อีกทั้งยังขัดขืนการจับกุม ตอนนี้โทษของเจ้านั้นมิใช่เพียงแค่ขังคุกอีกต่อไป เมื่อพูดจบ มันก็เริ่มปลดปล่อยพลังปราณก่อกำเนิดระดับ5ออกมา แล้วพุ่งเข้าหาหยางอีในทันที ด้วยพลังของมัน แน่นอนว่าการพ่ายแพ้ต่อเด็กหนุ่มเบื้องหน้านั้นมิได้อยู่ในความคิดมันเลยแม้แต่น้อย ปัง หยางอี้ปลดปล่อยพลังปราณทั้งหมดออกมา แล้วโคจรหัตถ์ล้อมตะวันเข้ารับมือในทันที ด้วยระดับที่ห่างกัน แน่นอนว่าเขาไม่ได้มีความประมาทเลยแม้แต่น้อย หัวหน้าทหารยามกระเด็นถอยหลังมาถึง3ก้าว ก่อนที่จะมองไปยังมือของมันอย่างที่ไม่เชื่อสายตา ตัวมันนั้นอยู่สูงกว่าหยางอี้ถึง3ระดับ เหตุใดมันจึงพ่ายแพ้ในการปะทะกัน เมื่อมองไปยังใบหน้าของมันที่มุมปากของหยางอี้ก็ปรากฏรอยยิ้มขึ้นเล็กน้อย ก่อนที่จะกล่าวออกมา มีฝีมือเพียงเท่านี้ และยังตั้งตนเป็นใหญ่ข่มเหงประชาชน เมื่อได้ยินคำเย้ยหยันจากอีกฝ่าย ใบหน้าของหัวหน้าทหารยามก็พลันบิดเบี้ยวดำทะมึนด้วยความโกรธ ความอับอายต่อหน้าผู้คนเช่นนี้ มันไม่สามารถที่จะยอมรับได้ เดรัจฉาน หาที่ตาย มันใช้กำลังทั้งหมด พุ่งเข้าหาหยางอี้ในทันที และหมายจะหักกระดูกอีกฝ่ายเป็นชิ้นๆ บัดนี้มันไม่ยอมที่จะออมมืออีกต่อไปแล้ว หยางอี้เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายทุ่มสุดตัว เขาก็เร่งโคจรพลังทั้งหมดเช่นเดียวกัน ยังไงเสีย ตัวเขานั้นก็มีระดับที่น้อยกว่า หากปะทะกันจริงๆ เขายอมหนีไม่พ้นการบาดเจ็บเป็นแน่ แต่ก่อนที่ทั้งสองจะเข้าปะทะกัน ก็ได้มีเสียงของบางคนดังขึ้น หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ นี่พวกเจ้ากำลังจะทำอะไรกันเฮ้ ทั้งสองต่างชะงักก่อนที่จะหันหน้าไปทางต้นเสียง หัวหน้าทหารยามนั้นหน้าเริ่มซีดเผือดขึ้นมาทันที มันรีบหยุดมือและรีบวิ่งเข้าไปหาผู้ที่กล่าวถามทันที ผิดกับหยางอี้ที่เมื่อเห็นใบหน้าของผู้เป็นต้นเสียง เขากลับบังเกิดรอยยิ้มขึ้นมาบนใบหน้า บัดนี้เขาได้ชนะแล้ว คารวะท่านแม่ทัพ เกิดอะไรขึ้น เหตุใดจึงเกิดเรื่องเช่นนี้ อย่างไรก็ตาม ก่อนที่หัวหน้าทหารยามจะทันได้กล่าวสิ่งใดออกมา น้ำเสียงเล็กใสของดุษณีน้อยที่ยืนอยู่ด้านข้างชายวัยกลางคนที่ถูกเรียกว่าท่านแม่ทัพนั้น ก็ได้ดังขึ้นมาเสียก่อน ฮะ นั่นมัน ท่านพี่หยางอี้ เฟยหลง นามของชายวัยกลางคน ซึ่งดำรงตำแหน่งแม่ทัพใหญ่แห่งเมืองพยัคฆ์เมฆาพิสุทธิ์ เขาละสายตาจากหัวหน้าทหารยามก่อนจะหันมายังหญิงสาวตัวน้อยด้านข้าง นางมีใบหน้าที่งดงามแจ่มใส ผิวขาวบริสุทธิ์ เพียงผู้คนมองมายังนาง ก็ราวกับว่าจะทำให้โลกนี้นั้นสดใสยิ่งขึ้น หยางอี้ เจ้าพูดอะไรเพ่ยๆเฟยหลงเอ่ยออกมาด้วยความสงสัย ปัดโถท่านพ่อ นั่นไง ท่านพี่หยางอี้ บุตรชายของท่านเจ้าเมืองทาราสวรรค์ เพ่ยเพ่ยกล่าวออกมาพร้อมกับชี้ไปอย่างหยางอี้ ก่อนที่นางจะวิ่งเข้าไปหาเขาทันที เฟยหลงในตอนนี้เขากำลังยืนงงอยู่กับที่ พร้อมกับมองไปยังชายหนุ่มเบื้องหน้า มิใช่ว่าเขาไม่รู้จักหยางอี้ แต่นั่นมันก็เมื่อ5 ปีที่แล้วที่เขาได้เจอกับหยางอี้ ซึ่งในตอนนั้นทางหยางจื่อซงก็ได้มาติดต่อทำการค้ากับเมืองพยัคฆ์เมฆาพิสุทธิ์จึงพักอยู่ในจวนแม่ทัพ ทั้งสองพูดคุยกันอย่างถูกคอจึงได้กลายเป็นสหายกันในที่สุด หลังจากนั้นหยางจื่อซ่งก็เดินทางมายังเมืองพยัคฆ์เมฆาพิสุทธิ์อีกหลายครั้ง เพื่อทำการค้าระหว่างเมือง และครั้งล่าสุดก็เมื่อ1 ปีก่อน สำหรับเรื่องที่หยางอี้สูญเสียลมปราณนั้น ตัวเขาก็รู้ดี และก็ทำให้เขานั้นตกใจอยู่มิใช่น้อย เพราะตอนเจอกันครั้งแรก หยางอี้นั้นเป็นดั่งอัจฉริยะรุ่นเยาว์ที่พอจะสามารถเทียบเคียงในระดับเดียวกับอัจฉริยะในเมืองหลวงได้ และเมื่อได้เจอกับหยางอี้ในครานี้ ซึ่งเป็นเพียงเด็กหนุ่มที่ออกเดินทางมาเพียงลำพัง อีกทั้งยังมีลมปราณระดับก่อกำเนิด จึงทำให้เขานั้นจดจำหยางอี้มิได้ ถึงแม้ว่าหน้าตาจะมีเค้าลางอยู่บ้างก็ตาม เพ่ยเพ่ยเจ้าแน่ใจนะว่านั่นคือเจ้าหนูหยางอี้อะ อย่างไรก็ตาม เพ่ยเพ่ยเพียงกล่าวออกมาด้วยความมั่นใจ และวิ่งไปไกลจนจะถึงตัวชายหนุ่มแล้ว โธ่ท่านพ่อ ท่านพี่หยางอี้นั้นเป็นรักแรกของข้านะ เหตุใดข้าจะจำไม่ได้ล่ะหึสงสัยท่านคงจะแก่ไปแล้วจริงๆ ถึงได้ความจำไม่ค่อยดีเช่นนี้ ทางฝ่ายเฟยหลงนั้นเมื่อได้ยินคำพูดของนางก็ได้แต่เอามือกุมขมับกับนิสัยของนาง ภายในเมืองแห่งนี้มีเพียงสองคนเท่านั้นที่เขาเกรงกลัว ซึ่งหนึ่งก็คือฮูหยินของเขาและอีกคนก็คือเพยเพย <laughs> ไม่ได้เจอกันนานเจ้าโตเป็นสาวแล้วนะเพยเพย หยางอี้พลันกล่าวทักทายด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม <laughs> ท่านพี่หยางอี้ ถ้าหากข้าโตขึ้นแล้วแล้วเมื่อไหร่จะได้เป็นภรรยาของท่านเล่า เพยเพยกล่าวออกมาเสียงดังฟังชัด ทำให้หยางอี้เพียงยิ้มเจือนๆออกมาก่อนจะมองไปยังเฟยหลงที่กำลังเดินพึมพำอะไรบางอย่างขณะที่เข้ามาหาตน หมดกัน ชื่อเสียงของข้า คารวะท่านลุงเฟย ไอ้เจ้าหลานตัวแสบข้านึกว่าเจ้าจะลืมไปเสียแล้วว่าข้านั้นเป็นลุงของเจ้าถึงได้ไม่ยอมบอกข้าตั้งแต่แรกนะฮะ เฟยหลงกล่าวออกมาก่อนจะมองไปยังเพยเพยที่ตอนนี้ได้ไปยืนเกาะแขนหยางอี้เสียแล้วทำให้เขานั้นได้แต่ส่ายหัวออกมา <laughs> ท่านลุงข้าต้องขออภัยด้วย แต่นั่นเป็นท่านเองที่จำหลานชายคนนี้ไม่ได้นะ <laughs> หยางอี้กล่าวออกไปอย่างยิ้มแย้มทำให้เฟยหลงนั้นหน้าร้อนเผาขึ้นมาก่อนจะกล่าวออกมาด้วยความเคอะเขิน ช่างเถอะช่างเถอะ เรื่องมันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะ เดี๋ยวค่อยไปคุยกันที่จวนค่ะ เพยเพย เจ้าบอกพ่อว่าหิวไม่ใช่หรือ เฟยหลงกล่าวออกมาพร้อมส่งสายตาปรามบุตรสาวของตน เมื่อเห็นเช่นนั้นทั้งหยางอี้และเพยเพยก็พลันหัวเราะออกมา ทั้งสามคนต่างมีความสุขที่ได้เจอกันจนลืมไปเลยว่าตอนนี้ยังมีอีกคนที่ยืนหน้าซีดขาวราวกับศพอยู่ จริงสิ นี่ข้าลืมเจ้าไปได้อย่างไรเนี่ยฮะ หยางอี้มองไปยังซูหมิงหัวหน้าทหารยามที่พยายามจะทำตัวเป็นดังก้อนหินข้างทาง และก็ภาวนามิให้พวกเขาจำมันได้ ตัวมันนั้นอยากจะให้ทั้งสามคนมีความสุขจนลืมมันไปเสียจริงๆคุณชายข้าไม่รู้จริงๆว่าท่านเป็นใครได้โปรดให้อภัยข้าน้อยที่โง่เขลามีตาหามีแววไหม ซูหมิงพลันเอ่ยออกมาอย่างนอบน้อมใบหน้าจวบจนนิ้วมือในตอนนี้ต่างเต็มไปด้วยเหงื่อที่หลั่งไหลออกมาอย่างไม่ยอมหยุดหย่อน หากรู้ว่าข้าเป็นใครแล้วยังไง หากเป็นชาวบ้านธรรมดาจะทำเช่นนั้นได้หรือ หยางอี้กล่าวออกมาอย่างเย็นชายามที่จ้องไปยังซูหมิง ไม่แน่นอนขอรับ ซูหมิงกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือความหวาดกลัวได้เข้าเกาะกุมจิตใจของเขา ฮะท่านพ่อจับมันไปประหารจะได้จบๆข้าอยากจะรีบกลับไปทานข้าวกับท่านพี่หยางอี้แล้ว เพ่ยเพ่ยกล่าวตัดบทออกมาอย่างรำคาญนั่นทำให้ซูหมิงหน้าซีดขึ้นไปอีก คนทั้งเมืองแห่งนี้ต่างรู้ดีว่าคำพูดของฮูหยินและบุตรสาวของแม่ทัพนั้นเป็นรองเพียงท่านเจ้าเมืองเท่านั้น เพยเพย พอจะทำแบบนั้นได้อย่างไรเฮ้ เอาเป็นว่าพวกเจ้าจับซูมิงไปขังไว้ก่อน และเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาตัดสินโทษกันจะว่าอย่างไรหลานชาย เฟยหลงกล่าวออกมาพร้อมกับมองไปยังหยางอี้ เช่นนั้นก็ได้ขอรับ อย่างไรเสียข้านั้นก็เป็นเพียงแค่คนนอก หลังจากจัดการธุระเสร็จ ไม่นานทั้งสามก็มุ่งหน้ากลับจวนแม่ทัพทันที อ๋อเพยเพยเจ้าพาหยางอี้ไปรอในห้องโถงก่อนข้าจะขอตัวไปจัดการธุระสักครู่หนึ่ง และจะไปบอกให้แม่เจ้าให้ทำอาหารต้อนรับเจ้าหนูนี่ เมื่อแยกจากกันเพยเพยก็พาหยางอี้ไปยังห้องโถงทั้งสองต่างพูดคุยกันอย่างสนุกสนานส่วนทางด้านเฟยหลงตอนนี้กำลังคุยอยู่กับฮูหยินของเขาด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียด ฮูหยินท่านคิดว่าเราควรจะแจ้งท่านเจ้าเมืองหรือไม่ ท่านพี่อย่างไรเสียเราก็ต้องแจ้งไปท่านเจ้าเมืองนั้นรักหยางอี้ดังบุตรเช่นเดียวกัน หากมารู้ทีหลังว่าเราปิดบังมันจะกลายเป็นที่คอรหาผิดใจกันได้นะ ข้าไม่อยากจะคิดถึงเรื่องหลังจากนี้เลย แต่ก็เอาเถอะให้หนูหยางอี้รับมือเอาก็แล้วกัน ทหาร เจ้าจงไปยังจวนเจ้าเมืองเพื่อแจ้งให้ท่านได้รู้ว่าตอนนี้คุณชายหยางอี้จากเมืองทาราสวรรค์ได้พักอยู่ที่จวนของเรานะ เฟยหลงพลันนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์เมื่อ5 ปีก่อน ที่หยางจื่อซงนำหยางอี้เดินทางมายังเมืองนี้บ่อยๆก่อนที่จะส่ายหัวออกมาอย่างช่วยไม่ได้ดูท่าครั้งนี้จวนแม่ทัพคงต้องถึงทีวุ่นวายอีกแล้วกระมังณห้องโถงจวนแม่ทัพ เมืองพยัคฆ์เมฆาพิสุทธิ์ ท่านพี่หยางอี้กินอันนี้สิเจ้าคะ ท่านแม่ลงมือทำเองเลยนะ เพ่ยเพ่ยตักอาหารให้กับหยางอี้แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ออดอ้อนก่อนจะส่งสายตาไปให้กับชายหนุ่ม หยางอี้มองไปยังเฟยหลงและฮูหยินที่ทำเป็นไม่สนใจเขาก่อนจะเข้าใจได้ทันทีว่าทั้งสองไม่คิดจะช่วยเขาเป็นแน่ สุดท้ายชายหนุ่มก็ทำได้เพียงแค่เบี่ยงเบนไปถามเรื่องอื่นแทน อ๋อเพ่ยเพ่ย แล้วตอนนี้ลมปราณเจ้าอยู่ที่ระดับใดแล้ว <laughs> ข้านำมาถึงรวบรวมลมปราณขั้นที่8แล้ว ถือว่าดี เจ้านั้นอายุเพียงแค่14 ปีแต่มาถึงระดับนี้ได้แล้วเก่งมากเพ่ยเพ่ย หยางอี้กล่าวชมออกมาแต่เมื่อมองไปยังสายตาของเพ่ยเพ่ยแล้วเขาก็พลันรู้สึกหลังเย็นเฉียบขึ้นมาทันที ใช่แล้วข้าเก่งขึ้นขนาดนี้แล้วท่านพี่จะไม่มีรางวัลให้ข้าสักหน่อยหรอ จริงไหมคะท่านพ่อ นางเน้นเสียงแล้วมองไปยังเฟยหลงซึ่งกำลังนั่งคีบอาหารรับประทานอยู่เงียบๆทำให้เฟยหลงนั้นพลันสะดุ้งขึ้นก่อนจะหันมายิ้มเหย่เกให้กับหยางอี้ หลานชาย เจ้าก็ให้รางวัลเล็กๆน้อยๆแก่นางเสียหน่อยสิ5 ปีที่ผ่านมานี้นางก็ตั้งใจฝึกเป็นอย่างดีนะ ใช่ใช่ใช่ท่านพ่อกล่าวได้ถูกต้องข้ารักท่านที่สุดเลยท่านพ่อ เพยเพยรีบกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงใสแจ๋วเมื่อได้ฟังเช่นนั้นหยางอี้ก็ถอนหายใจออกมาก่อนจะกล่าวอย่างช่วยไม่ได้ เฮ้อ แล้วเจ้าอยากได้อะไรเป็นรางวัลล่ะ ก็แต่งงานกับข้าผุ ทั้งหยางอี้และเฟยหลงที่กำลังจิบชาอยู่นั้นก็พลันสำลักพ่นชาออกมาจากปากทันที ใครจะไปคิดว่าสาวน้อยคนนี้จะมีความกล้าถึงขนาดกล่าวเรื่องนี้ได้อย่างเปิดเผย เดี๋ยวเจ้าว่าไงนะ ข้าบอกว่าให้ท่านแต่งงานกับข้า เดี๋ยวเถอะเพยเพย เจ้าอายุเพียงแค่14 ปีแถมยังเป็นสตรีเหตุใดถึงได้พูดเช่นนี้ฮะ เป็นฮูหยินที่กล่าวออกมานางนั้นเหนื่อยใจกับนิสัยลูกสาวคนนี้เสียจริง แต่สุดท้ายก็เป็นพวกนางเองที่เลี้ยงดูเพยเพยและก็ตามใจจนกลายเป็นเด็กเอาแต่ใจเช่นนี้ ใช่แล้วเพยเพย เจ้าเป็นสตรีคราวหลังอย่าได้กล่าววาจาเช่นนี้อีกอย่างพอว่ารอให้เจ้าโตกว่านี้เสียก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาคิดเรื่องนี้ ด้วยคำพูดของบิดามารดาทำให้นางนั้นเงียบลงไปก่อนที่จะบุยปากเล็กน้อยพร้อมกับพึมพำออกมาอย่างขัดใจ ท่านพ่อท่านแม่เหตุใดท่านทั้งสองถึงได้ขัดใจข้าเช่นนี้พวกท่านไม่อยากได้ลูกเขยหรือไงฮะ เฮ้อเพยเพยที่ท่านทั้งสองพูดมาก็ถูกแล้ว ตอนนี้เจ้ายังเป็นเด็ก และข้าเองก็ยังอยากออกเดินทางฝึกยุทธไปทั่วโลกล่า ดังนั้นข้ายังไม่คิดถึงเรื่องแต่งงานหรอก หยางอี้พลันกล่าวออกมาอย่างเหนื่อยใจตัวเขานั้นรักและเอ็นดูนางเป็นอย่างมากความสนิทสนมก็เรียกได้ว่าไม่น้อยอย่างไรก็ตามด้วยการที่ถูกเลี้ยงดูมาแบบตามใจเช่นนี้รวมกับนิสัยที่ติดฮูหยินมาเต็มๆทำให้ไม่ว่าเขาจะพูดอย่างไรนางก็ไม่ได้สนใจและบุกรุกเข้าหาอย่างเดียว จนสุดท้ายเขาก็ทำอะไรไม่ได้ <laughs> หยางอี้มองไปยังเพยเพยที่กำลังจะร้องไห้ออกมาแล้วก็ถอนหายใจ จะโทษนางก็ไม่ได้เพยเพยนั้นเป็นคุณหนูเอาแต่ใจที่ถูกเลี้ยงดูมาตามใจเสียทุกอย่างคงได้แต่ต้องค่อยๆแก้ไขกันไป อย่าร้องไห้นะเพยเพย เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ข้าจะไปเดินเล่นกับเจ้าทั้งวันเลยเป็นไง หยางอี้กล่าวออกมาอย่างช่วยไม่ได้ยอมเสียเวลาไป1 วันยังดีกว่าปล่อยให้ร้องไห้ เพราะอย่างไรเสียเขาก็ต้องไปหาซื้อเสบียงมาเพิ่มเติมอยู่แล้วและเขาเองก็ไม่ได้เจอกับนางมานานมากแล้วเช่นกัน ถึงแม้ว่าจะรู้ว่านางแกล้งทำท่าไปอย่างนั้นแต่เขาก็ตั้งใจที่จะใช้เวลากับนางสักเล็กน้อยก่อนที่จะออกเดินทาง จริงนะ ท่านพูดแล้วนะ ห้ามคืนคำนะ บัดนี้ใบหน้าอันน่ารักของเด็กสาวก็พลันเปลี่ยนเป็นยิ้มแฉ่งขึ้นมาทันทีอ๋อจริงสิ เรามาทานอาหารกันต่อดีกว่า หยางอี้กล่าวตัดบทออกมาก่อนที่จะเริ่มคีบอาหารเข้าปากและสนทนาเรื่องต่างๆกับเฟยหลง เวลาผ่านไปบนโต๊ะอาหารก็ต่างเต็มไปด้วยบรรยากาศอันอบอุ่น ทั้งเสียงหัวเราะและก็รอยยิ้ม เอ๊ะข้าคิดออกแล้วท่านพี่หยางอี้ หากวันหนึ่งข้าแข็งแกร่งพอที่จะเดินทางไปกับท่านได้ท่านต้องสัญญานะว่าจะแต่งงานกับข้า เพ่ยเพ่ยกล่าวออกมาทำให้หยางอี้นั้นพลันคิ้วกระตุกขึ้นมาทันทีเมื่อนึกถึงความวุ่นวายในอนาคต ก่อนจะถอนหายใจออกมาอย่างช่วยไม่ได้ อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้กล่าวสิ่งใดออกมาทันที ได้แต่มองไปยังใบหน้าของนางแล้วก็ครุ่นคิดบางอย่าง เด็กสาวตัวน้อยคนนี้นับว่ามีพรสวรรค์อย่างแท้จริง จะเสียก็แต่เกิดมามีพ่อแม่ตามใจจึงได้เที่ยวเล่นซะเป็นส่วนใหญ่ ถ้าหากทำให้นางหันมาตั้งใจฝึกฝนได้ก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีไม่น้อย เอาไว้ถึงวันนั้นเราค่อยมาคุยกัน จากนั้นทั้งสี่ก็ทานอาหารกันอย่างสนุกสนานพร้อมกับพูดคุยเรื่องต่างๆ เฟยหลงเองก็ไม่ลืมที่จะถามถึงสถานการณ์ในเมืองทาราสวรรค์ เมื่อได้ฟังความจากหยางอี้ทุกคนก็ต่างตกตะลึงกับเรื่องที่เกิดขึ้น อีกหนึ่งสถานที่ในเวลาเดียวกัน คุกที่ใช้ขังนักโทษแห่งเมืองพยัคฆ์เมคาในห้องขังหนึ่งก็ปรากฏร่างของซูหมิงกำลังนั่งกอดเข่าอยู่ที่มุมห้อง ใบหน้าของมันนั้นต่างบิดเบี้ยวซีดขาวราวกับซากศพตัวมันในตอนนี้ได้แต่สั่นกลัวโดยมิอาจรู้ถึงชะตากรรมในวันพรุ่งนี้ <laughs> ท่านหัวหน้าทหารยามผู้ยิ่งใหญ่เหตุใดท่านถึงได้มาอยู่ในคุกสกปรกเช่นนี้ อยู่ๆก็มีเสียงลึกลับดังขึ้นมาทำให้ซูหมิงสะดุ้งตื่นจากความคิดวนเวียนภายในหัวและกล่าวออกมาอย่างตกใจ เฮ้อใคร นั่นใครนะ <laughs> ไม่จำเป็นจะต้องรู้ว่าข้านั้นเป็นใคร เพียงแต่ข้ามีข้อเสนอมาให้เจ้านะ <laughs> ข้อเสนออะไรกันอย่ามาล้อข้าเล่น ตัวข้าจะเป็นเช่นไรนั้นยังไม่รู้เจ้าจะมาเสนออะไรข้าอยู่ในนี้ข้าจะทำอะไรได้ฮะซูหมิงกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือนี่เป็นเรื่องจริงที่แม้แต่ตัวมันเองก็ยังไม่รู้ถึงชะตาชีวิตที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ความตายเป็นสิ่งที่น่ากลัวเสมอ <laughs> อย่าได้ด่วนสรุปสิ หากข้อเสนอที่ข้าว่านั้นจะพาเจ้าออกไปจากที่นี่ได้ เจ้าจะว่ายังไง <laughs> เสียงลึกลับยังคงกล่าวออกมาพร้อมกับหัวเราะเมื่อได้ยินคำว่าออกจากที่นี่นั่นทำให้หัวใจของซูหมิงพลันเต้นถี่ยิบราวกับแสงแห่งความหวังได้ส่องลงมา ฮะ ท่านว่าอย่างไรนะ ออกจากที่นี่หรือ ดี หากเป็นความจริงข้าจะยินยอมทำตามที่ท่านสั่งทุกอย่าง <laughs> <laughs> ดี ดี ดี